ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่3งานนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.4 ล้านนะครับของเราอยู่ที่ตำบลแหลมบัวนะครับอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นอันนี้เป็นแปลงที่ดินของเรานะครับที่ดินสวยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ นี่นะครับเราวิ่งไปประมาณสัก200เมตรนะครับเราจะไปเจอ ถนนดำด้านหน้านะครับแล้วก็ข้ามสะพานไปนะครับ แล้วก็พอข้ามสะพานนะครับด้านแถบโน้นนะที่เราเห็นเป็นถนนดำนะครับนี่ฝั่งนี้ ด้านแถบโน้นนะครับจะเป็นถนนหลวงนะครับถนนหมายเลข4041นะครับนี่นะครับ นี่ครับที่รถวิ่งไปนี่ครับทางนี้จะเป็นถนนหลวงนะครับถนนหลวงมีหมายเลขนะครับ แล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง โรงเรียนบ้านแหลมหรือว่าตลาดบ้านแหลมนะครับเทศบาลบ้านแหลมนะครับอยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก200เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราเนี่ยนะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ34กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงศาลายาพุทธมณฑลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ36กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ52กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC ผมนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงวัดกลางบางพระนะครับหรือว่าวัด หลวงพ่อสมหวังนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสัก10กว่ากิโลเองนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่3งานด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.4 ล้านนะครับของเราเนี่ยถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนหรือว่าทำโคกหนองนานะครับทำ เกษตรแบบพอเพียงตามศาสตร์พ่อหลวงเรานะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดินทางค่อนข้างที่จะเดินทางง่ายนะครับแล้วก็มาได้หลายทางนะครับ ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่นะครับ เนี่ยเสาเขตของเรานะเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่นะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับนี่เนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นของทางหลวงเขานะครับกันไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เห็นแนวเสาไฟฟ้าไหมครับแนวเสาไฟฟ้า และแนวถนนนะครับ กันไว้น่าจะอยู่ราวๆประมาณทัก เดี๋ยวผมดูระยะเส้นทางก่อนนะครับ เนี่ยกันไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับกันไว้เยอะมากเลยนะครับอนาคตนะแถวนี้นะครับอาจจะมีการขยายถนนทำให้ถนนใหญ่ขึ้นเจริญขึ้นนะครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าการไว้ถนนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าแนวเขตเราอยู่นู่นเลยนะครับ ครับจากตรงนี้นะครับแนวเสาเขตของเรานะครับนะเดี๋ยวผมไปใกล้ๆเสาเขตก่อน นี่ครับของเราจากตรงนี้นะครับจากเสาเขตตรงนี้นะแล้วก็ไปนี่เลยนะครับ ไปถึงตรงที่รถกระบะจอดนะครับของเราหน้ากว้างติดถนนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะนี่ครับจากนี้ไปถึงนู่น50เมตรนะแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ จากนี้นะครับ ตรงไปถึงด้านหลังเลยนะครับของเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ ครับความลึกของเรานะครับจากนี้ไปถึงด้านหลังนะครับพอดี <laughs> ผมจดไว้เมื่อกี้อ่านลายมือตัวเองไม่ออกนะจากนี้ไปถึงด้านหลังนะครับของเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ215เมตรนะครับนี่เลยตรงๆไปนี่นะครับ แล้วก็นี่ที่เห็นเนี่ยคือเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ สวยนะครับของเราด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ50นะครับพอไปประมาณช่วงกลางๆนะครับของเราจะเริ่มกว้างขึ้นนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ70เมตรนะครับแล้วก็ช่วงท้ายแปลงของเราก็จะกว้างขึ้นอีกนะครับ แต่ของเราสภาพโดยรวมเราถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ทางน้ำขึ้นน้ำลงนะครับทางเจ้าของเขาก็ ขุด ทำ ทางน้ำลอดใต้ถนนไว้เรียบร้อยนะครับเวลาเราอยากจะดึงน้ำมาทำสวนทำนาทำเกษตรนะครับเราสามารถที่จะดึงน้ำผ่านน้ำเข้ามาลอดใต้ถนนก็คือนำเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น คลองชลประทานนะครับนี่นะที่เขาผันน้ำออกมาให้เราใช้ได้ทำนาทำเกษตรกันนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ของเราเนี่ยอยู่นครชัยศรีนี่ถือว่า ดินค่อนข้างดีเลยนะครับปลูกอะไรก็งามนะครับแล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามเขานะครับ เนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น พวกโรงงานพวกโกดังนะครับ นี่ครับของเราจะไปตามถนนนี่เลยนะครับถนนคอนกรีตนี่นะครับนะเดี๋ยวผมหมุนตัวเนี่ยครับมันตามนี่นะนี่ครับ นี่ครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าสวยนะ เพราะว่าตรงนี้รถจะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่สำหรับท่านที่ชอบทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนแปลงนี่จะเหมาะเลยนะครับหรือว่าจะทำเป็นเขาเรียกว่า เป็น ร้านอาหารกลางทุ่งนาร้านขายกาแฟ กลางทุ่งนาได้บรรยากาศคือวิวนาข้าวเขียวสองข้างฝั่งเนี่ยสวยนะครับก็นี้ก็สามารถที่จะเปิดเป็นร้านอาหารร้านกาแฟอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่จากถนนหลักเนี่ย จากถนนหลักที่มีหมายเลขนะครับเข้ามานี่ปุ๊บนิดเดียวนะครับ รถก็ค่อนข้างที่จะ ไม่พลุกพล่านด้วยฝั่งนี้นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้นะรถจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฝั่งนู้นจะเป็นถนนหลวงนะครับ แต่ของเรานะครับโอกาสที่เราจะ ถนนนะครับโอกาสที่จะขยายเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพราะว่า กันไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูจากตรงถนนที่ผมยืนอยู่นะครับแล้วก็กันไปตรงประมาณเสาไฟฟ้าเนี่ยถือว่ากันไว้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถนนตรงนี้นะครับนี่เนี่ยถนนที่ผมเดินอยู่นี่นะครับถนนตรงนี้เป็นของเราด้วยนะ เนี่ยถนนตัวนี้ทางเจ้าของเขา ทำขึ้นมาใช้เองเป็นของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ นี่คือส่วนด้าน เสาเขตของเรานะครับก็มานี่เลยปุ๊บมาถึงนี่เลยเนี่ยครับเสาเขตเราก็ประมาณเนี้ย นี่ครับเสาเขตของเราถึงตรงนี้นะครับนี่ นี่เลยนี่นะครับนี่เสาเขตของเรานะนี่ครับ ของเราด้านนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ50เมตรนะ50เมตรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าไม่แคบกำลังพอดีนะครับ นี่ครับท่านใดที่ชอบก็เรียกว่าชอบทำเป็นเหมือนกับ โมเดลปลูก ผักออร์แกนิกพวกอะไรนี้ก็ได้นะเพราะว่าคือเรามีคลองอยู่ด้านหน้านะครับเราสามารถที่จะดึงน้ำเข้ามาทำปลูกผักออร์แกนิกทำเป็นแบรนด์ของเราเองปลูกของเราเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนี่ครับถนนที่ผมเดินอยู่นี่นะตอนนี้เป็นถนนของเราแล้วก็ทำไว้ค่อนข้างดีสำหรับท่านที่จะทำจัดสรรนะครับนี่นะทำจัดสรรได้เลยเพราะว่าถนนเรามีแล้วนะครับนี่นะถนนเรามีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ แบ่งล็อกได้นะครับว่าคนละ1ไร่1ไร่นี่คือได้เลยเพราะว่าถนนของเรามีแล้วนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่าย save ค่าใช้จ่ายของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะถนนของเรามีแล้วนะนี่ครับแบ่งล็อกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำถนนให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าถ้าแบ่งล็อกเนี่ยคือได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองสักไร่หนึ่ง2ไร่นี่คือสามารถได้เลยนะครับแต่ถ้าจะซื้อยกใน9ไร่บางท่านก็ไม่ไหวแต่ถ้าท่านใดที่มีกำลังซื้อมากพอนะครับซื้อเสร็จ เราแบ่งล็อกนะครับเป็นล็อกไปละ1ล็อก1ไร่1ไร่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับถนนก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสัก5 เมตร5 เมตรกว่านะครับ นี่นะครับ5 เมตร6 เมตรนะเนี่ยครับหรือว่าเราเองเราจะทำเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยก็ได้นะครับทำให้มันกว้างขึ้นและทำให้ดีขึ้นนะครับและที่ดินของเราจะมีมูลค่ามีอะไรของเราเลยนะครับ เนี่ยของเราจะตรงๆไปนี่เลยครับค่อนข้างดูง่ายนะครับของเรา ด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ50แล้วพอมาช่วงประมาณนี้เริ่มกลางๆแล้วนะนี่จากนี้นะครับ จากนี้ไปถึงด้านฝั่งโน้นนะครับของเราจะอยู่ที่ประมาณ70ละถ้าเป็นด้านตรงช่วงกลางๆนะครับก็คือจะเริ่มกว้างแล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยจะกว้างเยอะกว่าด้านหน้านะครับแต่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมเดินมาถึงช่วงเกือบช่วงท้ายแปลงของเรานะครับของเราก็ ด้านโน้นคือด้านถนนนะครับก็มานี่เลยปึ๊บมานี่นะครับ แล้วก็ส่วนด้านช่วงท้ายๆแปลงของเรานะครับจะกว้างนะครับจากนี้นะครับของเราจากนี้ไปถึงด้านฝั่งโน้นนะครับเราจะกว้างอยู่ประมาณ 85 เมตรนะครับนี่นะ ช่วงท้ายแปลงเนี่ยนะครับเนี่ยจากเนี้ยนะครับมานี่เลย แล้วก็ตรงเนื้อที่บ่อนะครับเนื้อที่บ่อ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ2ไร่นะครับประมาณ2ไร่2ไร่เศษๆนะนี่ครับ นี่ครับเนื้อที่9ไร่3งานนะครับของเราก็จะมีในบ่อนี้ด้วยนะครับบ่อก็อยู่ราวๆประมาณ2ไร่เศษนะครับสำหรับท่านที่ ซื้อนะครับส่วนด้านตรงบ่อนะครับเราจะปรับให้ดีทำให้สวยนะครับ ทำเป็น จุดนั่งพักชมวิวอะไรก็ได้นะครับส่วนนี้เราก็ทำเป็นร่องสวนนะครับปลูกเป็นบ้านพักอะไรก็ได้เลยนะครับเพราะว่าตรงบ่อเนี่ยคือเรามีแล้วนะ
ดินไม่ได้ไปไหนครับดินอยู่คันบ่อ
เพราะว่าตรงบ่อเนี่ยคือเรามีบ่อแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินขุดบ่อขุดอะไรให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าขุดบ่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะ นี่ครับของเราก็มาตามนี้เลยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เนี่ยตรงคันนี้นะครับทางเจ้าของเขาก็ปลูกนี่ไว้ปลูกมะรุมไว้นะครับเห็นไหมเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้อย่างที่เราอยากจะกินได้เลยนะครับอย่างอินทผลัมมะม่วงมะพร้าวอะไรสามารถปลูกได้นะครับ นี่นะครับพอมาถึงช่วงท้ายแปลงนะครับ นี่ครับเสาเขตของเราเนี่ยครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนี้ก็ตัดตรงๆไปนี่เลยนะครับตามคันเนี้ย ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อก็เนื้อที่เราประมาณ2ไร่เศษนะ นี่ครับตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปขุดบ่อขุดอะไรนะครับเราสามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้ทำประโยชน์ทำไร่ทำสวนของเราได้นะครับ แล้วก็ทางเจ้าของเขาปลูกอันนี้ไว้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าต้นหมาหมู่
มารุม
ต้นมะลุม <laughs> ไอ้มุกนี้นะผมไม่เล่นนานแล้วครับ FC ผมที่ติดตามผมเนี่ยบอกว่าถ้าผมเจอต้นนี้ทีไรผมจะต้องเล่นนะครับนี่เขาเรียกว่าต้นหมาหมู่นะครับคือต้นหมาลุมต้นมะลุมนี่เองนะครับ นี่ครับเป็นไงมะละกอนะเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกกำลังนี่เลยกำลังหน้าตำส้มตำเลยนะครับ ใส่ส้มตำนะใส่เผ็ดๆปลาร้าสักหน่อยนะโอ้โหแจ๋วเลยอร่อย พูดมาน้ำลายไหลเลยนะครับนี่นะนี่ นี่ครับส่วนตรงนี้เป็นคันของเรานะครับที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ รอบคันนะครับทางเจ้าของเขาก็ปลูกกันนี่ไว้นะครับ ต้นมะรุมนะครับมะรุมนี่แกงส้มอร่อยมากนะครับนี่ ต้องสำหรับท่านที่ชอบเขาเรียกว่าชอบกินแบบแกงแบบบ้านๆนะครับแกงแบบธรรมชาตินะแกงมะรุมใส่ ใส่ถั่วพูแล้วก็มี เนื้อปลานะครับโขกเข้าไปหน่อยนะครับโอ้โหได้รสชาติเลยนะครับเพราะว่า ตัว มะรุมเองเขาก็เป็นเหมือนเป็นยาอยู่ในตัวนะครับเหมือนเรากินพวก อาหารบ้านๆแล้วก็ตัวถั่วพูเนี่ยเหมือนเวลาเม็ดแก่ๆนะครับผมเห็นเขาเอาไปทำเป็นพวกยาพวกอะไรด้วยนะครับ เนี่ยครับเหมือนเราได้กินสมุนไพรไปในตัวเลยนะครับก็อร่อยดีนะครับต้มแกงส้ม ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับแล้วก็ไอ้ส่วนด้านถนนนี้ก็จะเป็นของฝั่งทางด้านนี้นะนี่ครับไม่เกี่ยวกับเราเพราะของเราเองเนี่ยของเราจะอยู่ด้านแถบนี้นะครับ นี่ของเราจะอยู่แนวประมาณแนวต้นมะรุมมาเนี่ยครับ ตรงๆมานี่เลยนะครับปึ๊บมานี่นะครับ คือว่าใช้ได้ครับบรรยากาศด้านหลังในวิวดีเลยนะครับเพราะว่าลมค่อนข้างเย็นด้วยนะครับสำหรับท่านที่ จะทำตัวนี้เป็นที่ ปลูกบ้านนั่งพักริมบ่อริมบึงของเราได้นะครับเพราะว่าคันที่เขาขุดไว้เนี่ยคันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปลูกทำเป็นเราอาจจะตัดต้นมะรุมออกเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็ทำเป็นทางรถวิ่งเข้ามาจอดตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ทำเป็นที่นั่งพักเลยนะครับแม่นี่ดูคันตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ครับของเราเสาเขตถึงตรงนี้นะครับนี่ เสาเขตของเราค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนี้เราก็ยังได้เห็นวิวธรรมชาติวิวนาข้าวเขียวๆนะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะ เนี่ยครับเราก็ตรงๆไปนี่เลยครับส่วนด้านนู้นก็คือด้านถนนนะครับ ครับขอฝากไว้ด้วยครับที่ดินแปลงเนื้อที่9ไร่3งาน เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1.4 ล้านนะครับของเราอยู่ที่ตำบล แหลมบัวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ